แนะจากกรรมการของเราทั้ง 5 ท่านเลยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้านบนเวทีเลยนะคะคุณสิริชัยทหรานนท์ค่ะท่านประธานคณะกรรมการของเราค่ะ แล้วก็คณะกรรมการของเราอีก 3 ท่านนะคะคุณธีระฉันทสวัสดิ์นะคะอีกครั้งหนึ่งด้านบนเวทีค่ะคุณเอกทองประเสริฐค่ะ และคุณธีรันกฤษภัทรพิบูลกุลนะคะ และสุดท้ายนะคะท่านที่ปรึกษาโครงการของเราคุณบัญชาชูดวงค่ะ ทั้ง 5 ท่านเลยนะคะ เนี่ยน้องๆเนี่ยที่ดูอยู่ตอนนี้เลยนะคะที่อยู่ในงานของเรานะคะหรือว่าเนี่ยเอ๊ะเรามีเพื่อนเขาน่าจะมาประมาณนี้เขาน่าจะชอบแบบนี้เนี่ยเราก็เก็บข้อมูลเหล่านี้ไปบอกกันเลยค่ะเดี๋ยววันนี้คุยกันสั้นๆพอหอมปากหอมคอให้น้องๆได้แบบรู้ guideline ว่าปีนี้ควรจะต้องยังไงดีหรือถ้าติดปัญหาสงสัยตรงไหนเนี่ยจะเริ่มกันยังไงดีค่ะเดี๋ยวเรียนถามคุณสิริชัยหรือว่าเรียกคุณจ๋อมกันดีกว่านะคะ <laughs> เราเรียกพี่จ๋อมเลยละกันนะคะพี่จ๋อมกับคุณส้มโอนะคะได้ค่ะให้ทั้งสองท่านน่ะลองเล่าถึงว่าอย่างปีนี้เขาบอกว่าเราเป็น Batik City ในมาคำว่า Batik City เนี่ยค่ะมุมมองต่อคำนี้ค่ะทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะเสนอหรือว่า ให้ข้อคิดกับน้องๆที่สนใจเข้าประกวดในปีนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ บาติกซิตี้เนี่ยจริงๆแล้ว บาติกเนี่ยเป็นอะไรที่อินเทรนด์อยู่ตลอดเวลา นะครับไม่ว่าจะซีซั่นไหนก็จะมีเทรนด์บาติกเนี่ยเข้ามาไม่มากก็น้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เห็นว่าทางโครงการเนี้ยอยากสนับสนุนผ้าจากสี่ชายแดนภาคใต้ก็เลยคิดว่าในส่วนของดีไซน์ที่ทางคณะกรรมการอยากเห็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อผ้าก็ อยาก ให้ไอเดียว่าถ้า ทุกคนเนี้ยส่งผลงานมาทางคณะกรรมการก็อยากจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยส่งผลงานที่มีความทันสมัยมีสีที่น่าสวมใส่ บาติกก็จะเป็น ตัวชูโรงได้ในซีซั่นแต่ละซีซั่นต่อไป
เพราะว่าเราอยากเน้นเรื่องของความร่วมสมัยใช่ไหมคะให้สามารถสวมใส่ได้จริงในหลากหลายโอกาสนะคะด้านพี่ส้มโอบ้างนะคะถ้าพูดถึง
ใช่ครับ
Batik City
คือสำหรับน้องๆที่จะเข้าประกวดนะครับ
ค่ะ
อยากจะให้ลอง ก่อนอื่นต้องศึกษาก่อนนะครับว่าทางสำนักงานวัฒนธรรมศิลปะร่วมสมัยเนี่ยมีกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยนะครับทั้งหมดกี่กลุ่มที่จะให้ไปลงไปทำงานด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ทราบจะมี
ค่ะ
26 กลุ่ม นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือควรจะมีการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของผ้าครับ เรื่องตัวเนื้อผ้าที่จะใช้ในการทำชุดนะครับเพราะว่าในพื้นที่จังหวัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็ไม่ได้มีผ้าอะไรที่ มันจะ เหมือนในกรุงเทพนะครับ คือเขาจะมีผ้าจำกัดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อผ้าก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เสื้อที่ออกแบบนั้นดูดีขึ้นด้วยนะครับ นอกจากในเรื่องของลวดลาย ซึ่งต้องมีการควรจะมีการออกแบบขึ้นใหม่นะครับ หรือว่าหยิบจับของที่มีอยู่แล้วนะครับ มาทำในมุมมองใหม่เหมือนที่อย่างที่พี่เอกทำนะครับ เป็นต้นครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ เรื่องของเนื้อผ้านะครับ แล้วก็ลวดลายครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เราจะเห็นว่าทั้งสองท่านจริงๆก็เน้นว่าอยากให้น้องๆเริ่มทำใหม่นะคะ เริ่มทำใหม่เลยหยิบจับขึ้นมาใหม่นะคะ ให้มันเกิดเป็นอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ โดยใช้ผ้าบาติกจากชายแดนทั้ง4ชายแดนภาคใต้ทั้ง4จังหวัดเนี่ยนะคะ มาร่วมทำแล้วก็สังเกตนิดนึงว่า key visual ของเราปีนี้นะคะ key visual นี่คือลิงก์กันไปหมดเลย เพราะว่าถ้าน้องๆมองดีนะคะ เขาจะ นำเสนอนะคะเป็นภาพการ create การสร้างสรรค์ตั้งแต่ต้นน้ำเลยค่ะ เราเห็นภาพตั้งแต่ต้นน้ำหมายความว่าเริ่มตั้งแต่การปลูก การทำเส้นใย การทอ การลงสี ไปจนกระทั่งถึงปลายน้ำนั่นคือการที่เรานำผืนผ้านะคะ มาดีไซน์มาออกแบบเป็นลวดลายจนท้ายที่สุดเป็นเสื้อผ้าให้เราได้สวมใส่แบบเต็มชิ้นงานเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีไอเดียหรือยังไม่เห็นภาพจริงๆชั้น2ก็ได้นะคะเราขึ้นไปดูนิทรรศการเราก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยชวนไปดูกันค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวถามทางพี่ต่ายพี่เอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ในเรื่องของเนื้อผ้าพอทีนี้พอออกแบบสมมติว่าออกแบบดีมาก แต่บางทีอาจจะไม่เหมาะกับเนื้อผ้าหรือว่าเราไม่รู้ว่าผ้าแบบนี้มันจะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า แนะนำน้องๆยังไงดีคะในเรื่องของการเลือกผ้า
คือจริงๆแล้วผ้าบาติกนะฮะมันเป็นการใช้สี reactive ก็คือว่ามันจะติดเส้นใยที่เป็นธรรมชาติ จริงๆแล้ว ผ้าที่อยู่ทางชายแดนภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผ้าที่ cotton ซะส่วนใหญ่และเป็น cotton ที่เนื้อปกติอย่างที่คุณส้มโอบอก จริงแล้วเนี่ย ถ้าดูในกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วการทอผ้าในปัจจุบันนะฮะมันมีความหลากหลาย เช่นการทอทึบสลับ โปร่งหรือว่าการทอแล้วมีการยกลายต่างๆ จริงๆแล้วการประยุกต์เอาผ้าไหมจากภาคอีสานเนี่ยมันคือการเชื่อมโยงแล้วกันนะผมมองว่ามันคือการเชื่อมโยงผ้าจากแหล่งอื่นเข้ามา แล้วสร้างเอา ไปผสมกับ ความรู้ของทางภาคใต้มันก็จะได้ความสินค้าใหม่ๆขึ้นมา มันก็จะไม่ได้จำกัดอยู่กับ ตัววัตถุดิบที่เขาทำอยู่แล้ว เราอาจจะไปตัดต่อก่อนแล้วไปทำผ้าบาติกไหมหรือว่า หาวิธีการใหม่ๆฮะเพื่อทำให้แบบเหมือนมีมุมมองใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลา
อันนี้ได้ไอเดียเลยนะคะ เพราะตอนแรกน้องๆอาจจะมองแคบๆว่าต้องใช้แค่ผ้าบาติกจากทางใต้อย่างเดียวแน่ๆเลย อันนี้ก็เราสามารถเอาอย่างอื่นมาหยิบมารวมกัน mix and match ได้ใช่ไหมคะ
คือมันไม่มีกฎห้ามว่าจะต้องเป็นบาติกหมดเนี่ยน้องน้องอย่าเกรงนะคือแบบว่าแบบ
อ่า อ่า
ผ้าที่เป็นผ้าใยธรรมชาติที่มัน paint บาติกได้นะแล้วก็เทคนิคจะปักเพิ่มจะสกรีนทับ จะทอผ้าอะไรลงมาจะอะไรก็ได้แต่ขอให้ตัวบาติกผ้าบาติกเป็นตัวชูโรงอย่างเช่นเรา paint ผ้าบาติกมาแล้วก็เอามาปักมือทับหรืออะไรทับให้มันเกิดมุมมองใหม่ๆอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยสังเกตได้อย่างปีที่แล้วที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เอาผ้ายืดเสื้อยืดมาทำเป็นตัว top อย่างเงี้ยแล้วก็มีการปักเพิ่มนั่นนู่นนี่คือมันมีมุมมองอะไรใหม่ๆไม่แบบบาติกบาติกเป็นแบบบาติกทั้งตัวอะไรเงี้ยถ้าบาติกทั้งตัวต้องสวยมากคือเห็นแล้วต้องตะลึงอะแบบลายสวยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ก็ฝากน้องๆไว้นะคะเราอาจจะต้องมองกว้างๆหรือว่าอะไรที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วจริงๆก็ได้เพราะเราต้องการความร่วมสมัยนะคะนอกเหนือจากนี้ถามทางด้านพี่ไก่บ้างดีกว่านะคะเพราะว่าต้องบอกพี่ไก่เนี่ยคือเดี๋ยวจะต้องอยู่กับน้องๆเหมือนเรียกเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นพี่เลี้ยงก็ว่ากันไปนะ <laughs> พี่เลี้ยงติดตัวน้องๆเลยแล้วก็ คือพอหลังจากที่ส่งเข้ามาแล้วนะคะแล้วหมดเขตในวันที่ 22 มีนาใช่ไหมคะเราก็จะคัดเหลือ 12 ผลงานที่เข้ามาแล้วก็15ค่ะขอโทษค่ะ15 ผลงานนะคะที่เข้ามาแล้วก็นำมาผลิตเป็นชุดต้นแบบจริงๆนะคะทีนี้เนี่ยอยากให้พี่ไก่ ฝากน้องๆไว้นิดนึงน่าจะเกรงอยู่ <laughs> ฝากน่าจะเกรงๆกันอยู่ว่าตกลงไปยังไงดีทิศทางไหนยังไงกันดีเชิญค่ะ
ก็จริงๆยินดีนะครับที่จะมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาช่วยต่อยอดแล้วก็พัฒนาในเรื่องอัตลักษณ์ของผ้าใต้เพราะจริงๆแล้วผ้าทางใต้เนี่ยมีความสนุกแล้วก็หลากหลายนะครับแล้วก็มีเป็นมรดกทางวัฒนธรรมซึ่งมีมานานแล้วก็พอได้ต่อยอดจากเด็กรุ่นใหม่ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งดีที่น่าจะเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์ต่ายบอกจริงๆแล้วผ้าใต้ไม่ใช่มีแค่บาติกอย่างเดียวนะครับมีหลากหลายซึ่งมีความสนุกแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับผ้าที่ใส่เป็นปาลางิมซึ่งปาลางิมก็เป็น ผ้าทางใต้เหมือนกันเอามาผสมผสานกันซึ่งเทคนิคหลายอย่างเนี่ยน่าสนใจทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กรุ่นใหม่ได้มาต่อยอดผมมองว่าเรื่องของแฟชั่นเนี่ยเป็นเรื่องของความใหม่อยู่แล้วในเรื่องของไอเดียเรื่องของการต่อยอดเพราะฉะนั้นพอมารวมกันกับอัตลักษณ์ที่มี นานนานมาแล้วนะครับมันจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องของผลงานเพราะฉะนั้นฝากไว้กับเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาได้ช่วยสร้าง งานทางอัตลักษณ์ทางใต้ให้มันเกิด ความดีครับความน่าสนใจ
ได้เลยค่ะขอบคุณพี่ไก่มากๆค่ะงั้นท้ายที่สุดนี้ปิดท้าย <laughs> กลับมาที่ท้ายพี่จอมแล้วกันนะคะปิดท้ายนะคะประธานคณะกรรมการของเราด้วยก็ฝากเชิญชวนน้องๆทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะส่งดีไหมจะประกวดดีไหมนะคะในปีนี้เชิญค่ะ
ครับก็ อยากเชิญชวนนิสิตแล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่ ได้ส่งผลงานเข้ามาเพื่อที่จะต่อยอดให้ผ้าบาติกเนี้ย สวมใส่ได้ อยู่คง คู่กับประเทศไทยต่อไปครับ
ได้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง5ท่านด้านบนเวทีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ